โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง A1Y อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสุ่มหมัดอสรพิษนะครับมีงบอยู่ประมาณ 997 เพชรอะจะได้ไหม จะได้ไม่ได้ก็ไปดูกันเลยครับ ผมสุ่มไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่ออกอะสุ่มเลย ลองดูลองดู หินนำโชคไป 19 เพชร โอกาสปานกลาง 39 จัดไป อ้าฮ่ามาทำไมครับเนี่ย ต่อ 19 เพชร ปานกลาง โอ้โห โคตรเกลือ 19 เพชร มาก โอ้ย 19 เพชร จัดไปมาก บึ๊บ โอ้โห โคตรเกลือเลย ท่านผู้ชม มา โอ้โห ปานกลาง มา โอ้โห ไม่ได้ มาก บึ๊บ ไม่ได้ 19 เพชร ปานกลาง โอ้โห บึ๊บ 19 เพชรต่อ ไป 19 เพชรต่อ อึ๊บ ไม่ได้ 19 เพชร 19 เพชร ยังไง ยังไง โอ้โห กล่องสุ่ม skin ปืน มีเยอะแล้วครับ อุ้ย ชุดมา ชุดมา อุ้ย ก็ได้อยู่นะ เรื่อยๆเรื่อยๆเพชรจะหมดแล้วเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห ไม่ได้ หมดครับ งานนี้ โอ้ จะโทรมาทำไมครับเนี่ยเพชรหมดครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวงั้นผมขอไปเติมหลังไมค์ละกัน มันไม่ได้นะครับ เออ โคตรเกลือเลย เนี่ย โอ้ย ได้ของแบบนี้ โคตรเกลือเลยเขาบอก 997 เพชรไม่ออก แต่ก็คุ้มอยู่นะได้ชุดมา เออ ดูชุด ดูชุดสักก่อน โคตรเท่ ถ้าผมว่าใครจะสุ่มเนี่ย อย่างน้อย อย่างต่ำนะ ก็ต้องเอาประมาณ 2-3,000 เพชรอะเออ เหมือนผมอะ900 เพชรไปสุ่มไม่ได้ เนี่ยได้กล่องศพก็ที่อยู่นะกล่องศพเนี่ย ได้อะไรมั่งวะ โอเค skin ลูกซอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ bye bye ตืดตืดตืด